สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา ทำความสะอาดนะครับปัตตาเลี่ยนนะครับซึ่งภายในเนี่ยมันจะมีเศษผมซึ่งเยอะมากๆนะฮะ เวลาผมเปิดเนี่ยเหมือนว่ามันจะ มีอัตราเร่งแล้วก็ กำลังตกนิดนึงนะครับและบางทีมันอาจจะมีเศษผมอะไรอยู่ข้างในนะ อันนี้ผมชาร์จแบตเต็มนะครับชาร์จแบตเต็มแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับนะก็ขันตามปกตินะครับ2ตัวนะครับน็อตสกรูตรงนี้2ตัวนะครับ โอเค ขัน2ตัวนะครับวางไว้แล้วก็เปิดออกนะครับ โอ้ เยอะมากนะครับ ดูครับ โอ้ ดำปีเลยเศษผมเต็ม โอเค นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่มันกำลังตกก็ได้นะ เช็ดออกนะครับ โอ้ เยอะจังวะ ใช้แปรงปัดก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะใช้ แปรงปัด ปัดออกไปนะครับ ให้มัน สะอาดสะอาดนะครับ โอเคประมาณนี้โอ้ ไม่ได้ทำความสะอาดนานมากนะครับ โอเค ทำความสะอาดฟัน นะครับ ทำความสะอาดใบมีดตัวนี้นะครับ โอเค เลี่ยมม่องแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี โอ้ย ดำมากเลยตรงนี้ เอาจริงตัวนี้ผมไม่เคยถอดนะไม่เคยถอดสักครั้งนะ แต่จะพยายามนะแต่ไม่กล้าถอดมา กลัวจำไม่ได้นะครับ มันอาจจะซับซ้อนกว่า ซึ่งผมไม่เคยถอดนะก็เลยไม่รู้ครับไม่กล้าด้วย โอ้ยข้างในเศษผมเต็มไปหมดเลย โอ้ยเยอะแท้วะข้างในมัน ไม่กล้าถอดเลย ปัดอันนี้ก็ได้ กลัวถอดแล้วประกอบไม่ได้ตรงนี้ตัวนี้ไม่เคยถอดสักครั้งนะครับ หรืออาจจะประกอบได้อยู่ น่าจะได้อยู่นะ แต่ผมดูแล้วมันน่าจะ ออกหมดแล้วแหละ นะแต่อาจจะไม่หมดนะอาจจะมี แต่ อย่างน้อยก็ ปัดออกได้ระดับหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะมากมาย ไม่กล้าถอด นะครับมันเป็นแบบยึดอะมันไม่ใช่แบบเป็นแง่งที่ออกมาตอนแรกอะ แบบนี้ประกอบง่ายนะครับ ถือว่าดีอยู่นี้ นะครับประกอบไปเหมือน แปะไว้อาจจะทำความสะอาดไม่ค่อยแบบ เป๊ะเวอร์เท่าไหร่ นะครับก็พอได้อยู่ระดับหนึ่ง ปัดนี่แหละผมไม่ได้ปัดอะไร มากทำมากมาย จากนั้นก็ประกบนะครับตัวนี้ประกอบง่ายถอดง่ายนะครับ โอ้ยเศษผมเต็มไปหมดเลย ถอดง่ายประกอบง่าย ตกไปแล้ว โอเค มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ผมเอามือถือเนี่ยมาบัง นะครับ มาบังตรงหน้าแล้วตาหนึ่งมันมอง ตาหนึ่งมันมองแค่ข้างเดียวนะครับมันไม่ถนัด โอเคผมจะ ไม่ให้บังแล้วแหละนะครับ จะทำเต็ม ประสิทธิภาพ you know เมื่อกี้มันบังนะครับ ตามันมองข้างเดียวมันกะระยะไม่ถูก โอเคประมาณนี้อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับผมจะขันไปประมาณ หนึ่ง แล้วก็ไม่เคยแกะด้วยนะครับตัวนี้ไม่เคยแกะเลย โอเคมาตั้งฟันกัน นิดหนึ่ง กินนางบางทีมันกินนะครับกินเนื้อนะฮะตัดไปบางทีบาดลูกค้าก็มี <laughs> อู้ยังโหด โอเคผมตั้งประมาณนี้ตั้งถือว่าชิดอยู่นะครับ นะ ชิดอยู่นะ ถ้าไถกินเกรียนจริงๆคงจะขาวน่าดู ผมจะตั้งด้านนี้ก่อนนะครับ นะกด ตั้งเราได้องศาได้ที่เราต้องการแล้วนะครับ พยายามให้มันตรงนะครับตรงนี้กว่าอยู่แล้วนะครับ แต่เราจะต้องพยายามให้มันตรงกัน ตั้งให้มันตรงกันอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหม โฟกัสไม่เอ่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ขันเลยขันแน่นๆเลย โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคโอเค จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันนะครับเพื่อให้มัน ไม่ดังแปลกๆแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วเมื่อกี้มันไม่ค่อยแรงนะครับเสียงมันเหมือน จะมีเศษผมมาขวางการทำงานของมัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำมัน ด้านข้างนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บด้านตรงนี้ด้วยปึ๊บโอเคเปิดเครื่องเลย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าแรงกลับมาแรงเหมือนเดิมแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ